สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ทุกคนอยู่บ้านเป็นยังไงบ้างคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจด้วยนะคะ วันว่างๆของเบลวันนี้ค่ะ เบลก็เลยมีเมนูมาแชร์ให้ทุกคนที่รับรองว่าต้องอร่อยและสุขภาพดี และส่วนประกอบสำคัญก็คือนี่ค่ะ Benefit รสโปรดของเบลรส Mixed Berry ค่ะ และวันนี้เบลจะมาทำสมูทตี้นะคะ ที่ชื่อว่า Strawberry Bomb X Benefit ค่ะ นี่
เริ่มต้นจากเทน้ำเปล่า หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ อันนี้เทน้อยหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะเหลวเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องไปเจอกับสตรอเบอรี่แล้วก็น้ำแข็งค่ะ เสร็จแล้วก็เท Benefit ลงไปจนหมดซองเลย นี่นะคะ ปิดฝาค่ะ เสร็จแล้วเราก็เขย่าให้เข้ากัน นี่
ก็มาหั่นสตรอเบอรี่กันค่ะ ที่เบลเลือกสตรอเบอรี่นะคะ เพราะว่าเบลรู้สึกว่าเขาน่าจะเข้ากันได้ดีกับ Benefit รส Mixed Berry ค่ะ แล้วก็หั่นขั้วสตรอเบอรี่ข้างบนออกก่อนนะคะ เอาสักห้าลูก เสร็จแล้วก็ล้างมือแล้วนะคะ <laughs> ใส่สตรอเบอรี่ลงไปในเครื่องปั่นค่ะ
พอใส่สตรอเบอรี่ลงไปแล้วตามด้วย Benefit รส Mixed Berry ของเราเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำแข็ง เสร็จแล้วก็พร้อมปั่น เท Strawberry Bomb X Benefit ลงในแก้วนะคะ นี่น่าทานไหม แต่ว่าแค่นั้นยังไม่พอขอตกแต่งอีกนิดนึงค่ะ ด้วยสตรอเบอรี่ ลูกโตๆ แล้วเราก็ใส่หลอดลงไป อย่างนี้ พร้อมดื่มแล้วค่ะ ไหนมาชิมสิ อือหือ อร่อยมากเข้ากันสุดๆเลยค่ะทุกคน เยี่ยม
สุขภาพดีด้วยโปรตีนดีๆจากพืชค่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาลและไขมันนะคะ นี่นี้ก็จะมีน้ำตาลจากธรรมชาติจากสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ มีวิตามิน ไฟเบอร์ Pharma GABA ที่ช่วยเรื่องการนอนหลับนะคะ แค่มี Benefit ก็อร่อยได้ไม่ซ้ำแล้วค่ะ และพิเศษสุดๆนะคะ กับ Bella Set นี่เลยค่ะ ซึ่งประกอบด้วย Benefit หนึ่งกล่องนะคะ แก้ว Bella Edition ค่ะ ที่เบลออกแบบเอง แล้วก็ตุ๊กตาน้องเบเน่ ซี อี Toy นะคะ สามชิ้นนี้ปกติ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า บาท วันนี้พิเศษสุดๆ ลดเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ย้ำนะคะ ได้ สาม ชิ้นนี้ในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าใครที่สนใจนะคะ แอด Line เลยค่ะ at benefit protein นะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึง เจ็ด สิงหาคมเท่านั้น ไปตำกันเยอะๆนะคะ